สวัสดีมิสมส,กกมสมัยสกอบหมูคังสมุนไพา์จะมีผักเตียมมักเผ็ดปลสิีไกบัวแดงใบกิ่วแล้วก็ร่างใส่หมูเรียบร้อยพักไว้เนาะแล้วก็ตำตำมันเล็กใส่หมูทอดสบตัวนี้จะเป็นเอาขันเรียวเรียบร้อยละอันจะนเ่าจะยัดใส่ในใส่ออนหมนะ นี <anha> ่จะเป็นอันที <over> <ISH> ่เ nah. ียกนะหลังจากนั้นเาก็ขาวหมอน้ฝดแล้วจึงมาใส่มานันตัวเราจะใส่เปนเียวี้จะอสุกเลยเนาะ กินได้